ข้าวอีกครึ่งปั้นที่นางมนโทได้กินเข้าไปแล้วก็ตั้งครรภ์นั้นนะครับนั่นก็คือพระลักษมีมเหสีของพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเกิดเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางมนโทซึ่งก็คือนางสีดานั่นเองครับและข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำตอบให้กับทุกคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมทศกัณฐ์ที่ไม่เคยมีเมียเป็นมนุษย์มาก่อนเนี่ยจึงมีลูกเป็นนางสีดาที่เป็นมนุษย์ได้นั่นก็เป็นเพราะว่านางมนโทมเหสีของทศกัณฐ์ซึ่งเธอเป็นนางฟ้าที่พระอิศวรเนี่ยยกให้กับทศกัณฐ์เพื่อตอบแทนที่ทศกัณฐ์ยกเขาไกรราชที่ทรุดเอียงเนื่องจากโดนสังวานหน้าของยักษ์วิรุฬหกขว้างใส่จากเมืองบาดาลนะครับจนต้องขอกำลังจากทศกัณฐ์เพื่อให้มายกเขาไกรราชให้ตั้งตรงได้อีกครั้งนั่นเองครับผมฟังดูแล้วสวรรค์มันก็ดูวุ่นวายเหมือนกับโลกมนุษย์อยู่นะครับเนี่ย <laughs> ซึ่งนางมนโทเนี่ยก็ได้ให้กำเนิดพระธิดาที่เป็นมนุษย์ซึ่งมีรูปโฉมงดงามมากๆนะครับแต่ถ้าว่าเสียงแรกที่นางร้องหลังจากคลอดออกมาเนี่ยก็คือคำว่าผานราบถึงสามครั้งนะทุกคนพิเภกเนี่ยจึงได้ไปกราบทูลต่อทศกัณฐ์ว่าพระธิดาองค์นี้เนี่ยจะนำภัยพิบัติใหญ่หลวงมาสู่วงยักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยจึงได้รับสั่งให้นำพระธิดาใส่ไว้ในพระอบทองแล้วก็ลอยน้ำทิ้งไปครับเนื่องจากว่าไม่อาจหักใจประหารชีวิตธิดาในไส้ตนเองได้หลังจากที่นำพระอบทองใส่พระธิดาไปลอยน้ำเนี่ยพระอบนั้นก็ได้ลอยไปถึงอาสมของฤาษีชนกผู้ครองกรุงมิถิลาครับเมื่อฤาษีชนกเห็นพระอบเนี่ยก็เปิดดูแล้วก็พบว่าในพระอบนั้นมีเด็กทารกหน้าตาน่ารักอยู่ภายในครับทุกคนแต่ทว่าฤาษีชนกในขณะนั้นเนี่ยครองเพศฤาษีอยู่จึงไม่สะดวกที่จะเลี้ยงเด็กนะครับฤาษีชนกเนี่ยจึงได้นำพระอบทองนั้นฝังดินเอาไว้พร้อมกับให้พระแม่ธรณีเนี่ยช่วยดูแลรักษานางด้วยจนเวลาผ่านล่วงเลยไปถึงสิบหกปีครับทุกคนฤาษีชนกเนี่ยก็ตั้งใจจะกลับไปครองกรุงมิถิลาตามเดิมแต่นึกขึ้นได้ว่าได้ฝังพระอบที่ใส่เด็กน้อยเอาไว้เมื่อสิบหกปีก่อนครับฤาษีชนกจึงได้ทำพิธีไถคลาดดินเพื่อหาพระอบทองที่ฝังดินเอาไว้พอไถไปเรื่อยๆเนี่ยคันไถก็ไปติดพระอบทองเข้าจึงได้ให้เหล่าทหารเนี่ยขุดพระอบทองขึ้นมาครับและเมื่อเปิดพระอบทองออกเนี่ยก็พบกับหญิงสาวรูปร่างหน้าตาสะสวยหาที่เปรียบเปรยไม่ได้สวยงามที่สุดและก็งดงามยิ่งกว่านางใดในโลกนี้เลยครับผมฤาษีชนกเนี่ยจึงได้รับนางเป็นพระธิดาแห่งกรุงมิถิลาพร้อมกับประทานนามให้นางใหม่ว่าสีดาที่แปลว่ารอยไถนั่นเองครับ